ตั้งแต่เกิดจนแก่ชีวิตคนเราแบ่งได้เป็นสี่ช่วงวัยเด็กตั้งแต่เกิดจนถึงเจ็ดปีวัยเรียนตั้งแต่เจ็ดปีถึงยี่สิบห้าปีวัยทำงานตั้งแต่ยี่สิบห้าปีถึงห้าสิบห้าปีวัยชราตั้งแต่ห้าสิบห้าปีขึ้นไปจากสถิติในวัยเกษียณพบว,ว่า หเปซ็นเป็นมหาเศรษฐีหเป็นต์เป็นเศรษฐี20%เปซ็นเป็นคนพอกินพอใช้7จซยังต้องทำง,งานตอนแก่แล้วเส้นทางชีวิตในวัยกเกษียณของคุณคุณจะวางไว้ที่ใดตรงจุดใดกี่ครั้งแล้วที่คุณต้องลำบากออกจากบ้านไปทำง,งานจากวันเป็นเดือนจากเดือนเป็นปี แต่ชีวิตคุณก็ยังคงเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงกี่ครั้งแล้วที่คุณต้องถูกเอารัดเอาเปรียบจากสินค้าที่มีราคาแพงแต่คุณภาพต่ำกี่ครั้งแล้วที่คุณต้องเจอกับสินค้าที่แอบปลอมปนด้วยยาและสารเคมีอันตราย การเวลาที่ผ่านไปวันแล้ววันเล่าในชีวิตของคุณคุณเคยถามตัวเองไหมว่าเมื่อไหร่คุณจะสบายเสียทีมีเงินมีทองมากพอหรือไม่ต้องลำบากมากไปกว่าน,นี้คุณอยากมีรถอยากมีบ้านอยากมีเงินพอใช้ในทุกๆวันและมากพอที่จะสามารถไปเที่ยวต่างประเทศตามที่ใจคุณต้องการและชีวิตของคุณจะต้องมีอีกสักกี่ครั้ง จึงจะได้พบโอกาสที่ดีและง่ายพอที่จะสร้างฝันของคุณให้เป็นจริงอาชีพที่คุณทำอาจทำให้คุณประสบความสําเร็จแต่อาจจะไม่สร้างฝันของคุณให้เป็นจริงได้เพราะหากอาชีพที่คุณทำสามารถเปลี่ยนฝันของคุณให้เป็นจริงคุณคงสําเร็จไปนานแล้วฝันที่คุณคาดฝันไว้คงไม่ต้องรออีกต่อไป หากคุณยังไม่รู้ว่าชีวิตกำลังจะเดินไปทางไหนและต้องใช้เวลาอีกนานเท่าไหร่คุณอาจกำลังมองหาเราเพราะนี่คือโอกาสที่ดีที่จะช่วยให้คุณประสบความสาเร็จในเวลาอันสั้นมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเราและสร้างฝันกับชีวิตที่สมบูรณ์แบบที่คุณใฝ่ฝันให้เป็นจริงกับเราวันนี้